เมื่อ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ฟร้องค์ ริเบรี่ได้สิ้นสุดการเป็นอาชีพนักเตะของเขาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเขาประกาศตัดสินใจแขวนสตั๊ดเพราะโดนอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเล่นงานมาจนตลอดจนเจ้าตัวนั้นฝืนไม่ไหวในวัย 39 ปี ริเบรี่ถือเป็นนักเตะชาวฝรั่งเศสที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก่อนที่จะย้ายมาซาแลนิตาน่าสโมสรจากลีกอิตาลีเรียกได้ว่าถือเป็นตำนานของทีมบาเยิร์นมิวนิกเลยกว่าการค้าแข้งถึง 12 ปีให้กับทัพเสือใต้โดยหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดเขาจะได้รับเป็นผู้ประสานงานด้านเทคนิคให้กับทีมซาแลนิตาน่าต่อไปเรื่องราวของริเบรี่เป็นที่รู้จักกันดีเมื่อตอนที่เขาอายุ 2 ขวบนั้นเจ้าตัวนั้นเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างหนักจึงทำให้เขาได้รับรอยแผลเป็นที่เป็นเอกลักษณ์อยู่บนใบหน้าของเขาจนทำให้เกิดฉายาไอ้หน้าบากขึ้นโดยเจ้าตัวนั้นเริ่มต้นอาชีพด้วยการย้ายมาเล่นให้เมตทีมจากฝรั่งเศสในบ้านเกิดก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับกาลาตาซารายในลีกตุรกีเมื่อปี 2005 ด้วยสัญญา 3 ปีครึ่งก่อนที่จะช่วยพาทีมคว้าแชมป์เตอร์กิชคัพมาในปี 2005 ด้วยการทำประตูสำคัญ 1-0 ในรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะช่วยยิง 1 และจ่ายอีก 1 ในเกมที่เอาชนะเฟเนบาเช่ในนัดชิงชนะเลิศมาได้ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในนัดนั้นทำให้เจ้าตัวเป็นขวัญใจคนใหม่ของทีมพร้อมกับตั้งชื่อเล่นและฉายาให้กับเขาว่าเฟอร์รารี่ซึ่งหมายถึงความเร็วนั่นเองแต่ถึงอย่างไรหลังจบฤดูกาล 2004-2005 ดาวเตะชาวฝรั่งเศสก็สร้างความบาดหมางให้กับกองเชียร์ของเขาเมื่อเขาตัดสินใจครั้งใหญ่หลวงฉีกสัญญากับต้นสังกัดและย้ายไปร่วมทีมโอลิมปิกมาร์เซยหลังจากลงเล่นให้กาลาตาสลายเพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้นและนั่นจึงทำให้เกิดคดีความที่ต้องฟ้องกันอยู่อย่างยาวนานแต่ถึงอย่างไรเรื่องก็จบไปโดยที่ฟีฟ่าไม่รับคำร้องของกาลาตาสลายในปีนั้นหลังจากที่ย้ายเข้ามาเล่นให้กับมาร์เซยแล้วริเบรี่ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นและกลายเป็นนักเตะกำลังสำคัญให้กับทัพ OM และได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วยต่อมาในฤดูกาล 2006-2007 โอลิมปิกมาร์เซยจบด้วยการเป็นรองแชมป์ลีกของลีกเอิงโดยแนวรุกทีมชาติฝรั่งเศสณเวลานั้นมีสถิติทำประตู 14 ประตูในการลงสนาม 68 นัดรวมทุกถ้วยทุกรายการตลอด 2 ฤดูกาลที่อยู่กับ OM ความเร็วและทักษะของริเบรี่กลายเป็นหนึ่งในสตาร์ที่โดดเด่นที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลโลกในปีนั้น 2006 รอบสุดท้ายที่ประเทศเยอรมันด้วยฟอร์มที่โดดเด่นแบบนั้นนั่นเองเจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายในการซื้อขายของทีมทั่วยุโรปหนึ่งในนั้นเป็นเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากเยอรมันที่ทุ่มซื้อตัวเป็นสถิติสูงสุดของบุนเดสลีกาณเวลานั้นเมื่อปี 2007 ด้วยค่าตัวถึง 25 ล้านยูโรริเบรี่ได้เข้ามาเป็นขุมกำลังคนใหม่ณเวลานั้นให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยสวมเสื้อหมายเลข 7 ซึ่งเคยเป็นเบอร์ของเมเมตโช อดีตตำนานของบาเยิร์นที่เพิ่งแขวนสตั๊ดไปณเวลานั้น โดยเจ้าตัวประเดิมสนามนัดแรกให้กับต้นสังกัดในเกมอุ่นเครื่องกับ FT เกิร์นซึ่งในเกมนัดนั้น เสือใต้ถล่มคู่แข่งแบบไม่ไว้หน้าไปถึง 18 ประตูต่อ 0 และริเบรี่ทำได้ 2 ประตู ส่วนในเกมอย่างเป็นทางการนั้นเป็นการพบกับเวเดอร์เบเมนในรอบแรกของเยอรมันลีกครับ โดยเขาทำได้ 2 ประตูและช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกนั้นเอาชนะจบเกมไปได้ 4 ประตูต่อ 1 จากนั้นก็ทำอีกประตูให้กับทีมเอาชนะสตุตการ์ดแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน 2 ประตูต่อ 0 ในรอบตัดเชือก แต่ในรอบชิงชนะเลิศริเบรี่โชคร้ายเกิดอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ไม่ได้ลงสนาม แต่ลูกทีมของออตมาฮิตเฟลณเวลานั้นก็ยังคว้าแชมป์ไปครองได้ด้วยการเอาชนะชาลเก้ไป 1-0 ริเบรี่อยู่กับทีมเสือใต้มา 2 ฤดูกาล โดยฤดูกาลแรกคือปี 2007 ถึง 2008 และ 2008 ถึง 2009 2 ฤดูกาลนั้นเอง เขาสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจ คว้าแชมป์เดฟเฟโพคาวมาได้ และแชมป์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันกับแชมป์เยอรมันครับ เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ติดท็อปยุโรปเรียกถึงขั้นไประดับโลกได้เลยทีเดียว ด้านผลงานกับทีมชาตินั้นริเบรี่ติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมในปี 2006 เกมที่ฝรั่งเศสสามารถเอาชนะเม็กซิโกไปได้ 1-0 หลังจากถูกเปลี่ยนตัวลงไปแทนดาวิดเทเซเก้ในนาทีที่ 74 ก่อนที่จะได้เป็นตัวจริงในครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนในปีเดียวกัน เกมที่พบกับสวิตเซอร์แลนด์ส่วนประตูแรกที่ประเดิมให้ทีมตาไก่นั้นริเบรี่ก็ทำได้ในเกมที่ช่วยทำให้ทีมตีเสมอสเปนไป 1-1 ก่อนที่ฝรั่งเศสจะเอาชนะ 3-1 ในศึกฟุตบอลโลก 2006 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ก่อนที่จะช่วยให้ทีมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ แต่สุดท้ายก็อกหักพ่ายอิตาลีในที่สุด ข้อมูลส่วนตัวคร่าวๆของฟร้องค์ ริเบรี่ ชื่อเต็มๆคือฟร้องค์ บิลาว ริเบรี่ เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 1983 เป็นคนพื้นเพ เกิดที่บูรองซูแมร์ในประเทศฝรั่งเศส ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกและปีกริมเส้น แนวรุกสารพัดประโยชน์ ส่วนสูงอยู่ที่ 171 เซน โดยตัวเริ่มต้นค้าแข้งอาชีพกับทีมในสโมสรเมตก่อนที่จะมาโด่งดังกับกาลาตาสลาย โดยลงเล่นให้ยอดทีมจากตุรกีไปเพียงแค่ 17 นัด ทำได้ 1 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ก่อนที่จะย้ายไปสู่ทีมโอลิมปิกมาร์เซย์ในปีต่อมา ลงเล่นทั้งหมด 88 นัดรวมทุกรายการ ยิงประตูได้ 18 ประตูและ 16 แอสซิสต์ณเวลานั้น ก่อนที่จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกดึงตัวเข้าไปร่วมสร้างตำนาน โดยลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกทุกรายการไปถึง 457 นัด ยิงประตูได้ 138 ประตูกับอีก 149 แอสซิสต์รวมทุกรายการเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของบาเยิร์นมิวนิกเลยก่อนที่สุดท้ายในช่วงปลายอาชีพของเขาเขาได้เลือกย้ายไปท้าทายในลีกอิตาลีกับฟิออเรนติน่าโดยลงสนามไปทั้งหมด 54 นัดยิงไป 9 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ก่อนสุดท้ายจะมาปิดฉากแข่งอาชีพกับซาแลนิตาน่าโดยการบาดเจ็บของเขาเองนั้นไม่สามารถทำให้เขาฝืนทนเล่นต่อไปทั้งที่มีอาการบาดเจ็บแบบนี้ได้เจ้าตัวจึงเลือกแขวนสตั๊ดในวัย 39 ปีส่วนผลงานในทีมชาติฝรั่งเศสนั้นเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ทั้งหมด 81 นัดยิงได้ 16 ประตูและอีก 12 แอสซิสต์เรียกได้ว่าริเบรี่นั้นก็เป็นหนึ่งตำนานอีกคนหนึ่งในโลกฟุตบอลที่น่าจดจำอย่างยิ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับใครชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกเราแฮททริกติดขอบด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากรับชมด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ